เริ่มเลยนะโหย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 
เฮ้ยไม่ใช่งานบวช
ไม่พลาดแน่แมวน้ำ
สีเขียวขอโทษทีนะ
ว้ายตายแล้ว
ยิงไปไหนกันคะ
พร้อมเร็วๆดินัดเพื่อนไว้อยู่อย่าหาวตื่น กลางค่ำกลางคืนไม่นอนหรือไง
โหอ้วนช้ามากเลยนัดไม่เคยเป็นนัดสักที
โทษทีเพื่อนเจ้าของช้า
ทำไมพูดกันแบบเนี้ย
เอ้าก็นายช้า
แล้วสรุปวันนี้จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพาไปร้านป้าเมาร้านของเล่นเปิดไหม
ไปดิรออะไร
กายชายคนเล่นเกม
ไปแล้วนะ
เอาล้อด้วย
แฮ่ สวัสดีจ้าพบกับป้าเมา เปิดตัวง่ายๆสั้นๆพอวันนี้ป้าเมามีโปรเจกต์สนุกสนุกอยากรู้ใช่ไหมอ้าวไปคุยอะไรกับแมวหันมาหาป้าเมาเกมของเราวันนี้ก็คือไม่เบิกหรอกเดี๋ยวรอให้เด็กๆมาเกิดนะจีนะจี
ป้าเมาขำอะไรอะครับ
ก็ป้ามีความสุขจะได้เล่นเกมอีกแล้ว
<laughs> กายชายนักเล่นเกมเกิดมาก็ถือเกมหมดละแต่เกมอะไร
เอาข้าจะไปรู้เองเหรอ
หืม เจ้าผอมคนดีคนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้วครับกายชายนักเล่นเกม
เหม็นแมงม้วนจริงๆเลย
เจ้าหนูอ้วน เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นใครอ่ะ
อ๋อเพื่อนใหม่เองครับ
โบนัสเองค่ะสวัสดีค่ะ
อ้วนอ้วนอ้วนข้างหลังมีเกมปืนด้วย กายชายนักยิงปืน
อุ้ยผมหยุดโม้ซะบ้างเถอะ
ใช่วันนี้ลงทะเบียนเล่นเกมกับป้าเมา50 บาทยิงปืน3นัดให้โดนลูกปิงปอง2ลูกรับนี่เลยแมวน้ำจัมโบ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่เราไม่มีตังค์อ่ะโบนัสมีไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจ่ายเอง
ระดับเสียกายไม่ต้องนะ
เป็นไรอ่ะตบยุงเหรอ
เฮ้ยมีตังค์อยู่ในกระเป๋า
เหรอ
ยังฮาเหมือนเดิมใช้ได้แก๊งนี้ป้าเมาชอบ
เริ่มเลยนะคะ2คน ลงทะเบียน2ชุดหนูกับเจ้าอ้วนค่ะ
กายชายคนจ่ายตังค์
อุ้ยจะอะไรนักหนาเนี่ย
จ่ายตังค์ยังต้องแอ๊ก
เฮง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 
ไม่ใช่เฮงๆค่ะแมวน้ำ
โอ้ยป้ารู้แล้วหมายถึงกิจการรุ่งเรืองอ่ะเปิดบินเปิดบิน
อ้วนโชว์ไป
ครับ
โอ้โห เข้าทางดิ
อ้วนสู้นะ
เฮ้ยหรือว่าจะเปลี่ยนให้เรายิงก่อนอะ
กายไปยุ่งอะไรกับเพื่อน
เงียบๆนิดนึงนะครับคุณกาย ยิงแล้วนะครับ
ไม่เดินไม่เดินไม่เดินไม่โดนไม่โดน
ป้าเมาอย่าแช่งดิ
เชียร์เชียร์
ปิงปองน้ำเงินหัวกระจุย สีน้ำเงินกระจุยไปแล้ว หุยสุดยอด สีเขียวรอรับได้เลย สีเขียวกระจุยไปแล้ว
เกมแรกก็เจ๊งเลย
อ้วนให้เรานะตัวเนี้ย
โอ้ยโบนัสอยากได้ยิงเองดิ
ไม่มีปัญหาโชว์เลย
นี่กระสุนเหลืออีกนัดหนึ่งนะครับสองนัดสองลูก
ไม่ต้องพูดเยอะจะอ้วนมาคนต่อไป ยิงไม่ต้องโดนนะ
เอ้ามีงี้ด้วย
ไปโรงพยาบาลไหม
หนูไม่ได้บ้าค่ะ
ขำทำไม
ไวๆดิโธ่
แล้วจะตีขาตัวเองทำเพื่อ
อย่าทำให้พี่เสียสมาธิสิเจ้าหนู ตัวแรกเจ้าเขียว
หัวเราะอะไร
ยิงน้ำเงินต่อเลยนะคะตัวต่อไปเจ้าน้ำเงิน
เฮ้ยเบาๆดังไป
โอ้ยอย่างนี้ป้าเมาเจ๊งเจ๊งสิอย่างเงี้ยเจ๊งโบนัสสุดยอด
เจ้าหอมยิงไม่ได้แน่นอนให้ป้าเมากินบ้างดิ
เอาหอมเอาดิยืนยิ้มอะไรถึงตานายแล้ว
เลือกสีอะไรดีนะ
เอาปืนให้เพื่อนสิยังไม่ได้ให้เลือก
ป้าเมาเวลาเล่นเกมแพ้เป็นแบบเนี้ย
แพ้แล้วพานเหรอ
โอ้ยแกใจดีอยู่นะ
นินทาอะไรเมาส์ฮะเมาส์นินทาคนอื่นได้คนอื่นห้ามนินทาเมาส์ดูเพื่อนนี่
ค่ะค่ะ
เจ้าหอม ยิงไม่ต้องให้โดนนะรู้ป่ะ
ไม่มีทางอยู่แล้วครับ ระดับกายชายนักยิงปืนไม่มีพลาดหรอก เจ้าน้ำเงินเตรียมตัวหัวกระจุย
ชายกายนักยิงปืนยิงพลาด
เขาไม่ได้เรียกว่ายิงพลาดเขาเรียกว่ายิงไม่ออกลูกปิงปองมีอาคม
เฮ้ยตลกกันมากเม็ดนี้แหละหัวกระจุย ได้ไหมล่ะครับป้าเมา
เฮ้ยสุดยอด
เจ้าเขียวเตรียมตัวหัวระเบิด เป็นไงครับเจ้าเขียวหัวกระจุย
โอ้ย3 เกม3 ตัวเจ๊งเจ๊ง
ให้มันได้จังซี่มันจังซี่
เฮ้ตัวไหนดีนะ
เลือกเอาหยิบไป
สีชมพูก่อนเลยค่ะ อุ้ยนุ่มนิ่มฟุ้งฟิม
นิ่มมากไหม
นิ่มมากค่ะ
กลับบ้านปะ เจ้าหนูอ้วนหยิบไป
ครับ นุ่มมากเลย ขอบคุณนะครับป้าเมา
กลับบ้าน ไม่ต้องขอบใจป้า นี่มันคือเกมเล่นเองเจ๊งเองนักเลงพอ เจ้าผอมว่าไง
มีขาวก็ต้องมีดำ มีอ้วนก็ต้องมีผอมใช่ไหมเพื่อน
แล้วปืนอ่ะจะไม่วางให้ป้าเมาหรือไง เอาไปด้วยเหรอ
หงุดหงิดอะไรเนี่ย คนเขาชนะ
กลับบ้านไปกลับบ้านไป โอ้ยเจ๊งเจ๊งเจ๊ง
ไปอ้วนหนังเป็ดดีกว่า หนังเป็ดหนังเป็ด เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ปลาทาโร่
หิวเหรอ ไปซื้อดิ
เฮ้ย มาได้ไงอะ
มันว่ายน้ำมาแล้วข้าก็กระโดดไปจับ
ส่วนกายชายนักตกปลาใช้เบ็ดตกมันขึ้นมา
ตินแล้วเอ็งได้มายังไงอะ
ไปร้านป้าเมาเล่นเกมแล้วได้มา
เฮ้ยทำไมตอบง่ายๆแบบนั้นน่ะ ตินมีสาระสุดไม่เหมือนกับแยมโล
ไม่ใช่ กายกับโบนัส
เออพูดผิดอ่ะ ปกติเองไม่ค่อยมีสาระ
ป้าเมาเหรอ โอ้โหเอลนิดคนที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ
แต่ไม่มีตังค์ชอบให้เพื่อนเลี้ยง
ใช่
เฮ้ย ความสามารถย่อมมากับความจน เฮ้ย เพราะฉะนั้นไปเล่นเกมล่าแมวน้ำกัน เฮ้ย หยุดแป๊บหนึ่งสิยำโลไป ปุกกี้มา หรือพวกเองกลัว
โอ้ใครจะไปกลัว
สรุปข้าต้องเลี้ยงใช่ไหม
ก็แล้วแต่
เฮ้ยเทนนิสเล่นเกมให้ข้าด้วยนะ
เฮ้ย เอ็งว่าใครจะได้แมวน้ำขึ้นมาข้างบนบ้าง
น่าจะเป็นนางเป็ดกับปุกกี้นะ
แยมโลออนดอยด้อยประสบการณ์ในการเล่นเกม
อ่ะ เดี๋ยวรอดู
ว่าเป็นอย่างที่เราทายหรือเปล่า
โอ้ยไม่น่าลงทุนเล่นเลย เกมนี้เจ๊งเจ๊งเจ๊ง ลงทุนไปตั้งหลายพันได้มาเหลือแค่จิบ
สวัสดีค่ะป้าเมา
เซ็ง
สวัสดีค่ะป้าเมา
เออสวัสดี เล่นเกมเหรอ เมื่อกี้เพื่อนๆได้ไปเพียบเลยนะ
โอ้ยแมวน้ำน่ารักอะเหมือนเอวนิดเลย
ดูดีๆนะหน้ากลมเหมือนแยมโลเลย
เออใช่ใช่ยำโลมานั่งตรงนี้ดิ
ทำไมข้าต้องทำ
เออไวๆนี่นะคะท่านผู้ชมคู่แฝดเขาก็จะมีหนวด มีตาที่กลมโต ลืมตาสิลืมตา แล้วเขาก็จะมีจมูกสามเหลี่ยมทำดิ ปากเขายิ้มด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจ
พอใจยังนางเป็ด
เออ ดี มีอะไรมาให้หาแก้เครียดหน่อย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะพุงของเขาก็จะย้อยๆน่ารักน่ารัก เฮ้ย
จำเฮ้ยทำไมป้าเมาตกใจ แล้วจับทำไมฮะ เล่นเกมหรือยัง ของมันสกปรกวาง มาเกมยิงปืนคนละ50 บาทมีโอกาส3 ครั้งถ้าลูกปิงปองล้ม2 ลูกก็รับไป
แมวน้ำจัมโบ้
ยำโร
มันพูดอะไรอ่ะเซลฟี่อ่ะจะเซลฟี่เหรอ
มันนี่
เฮ้ยเอ็งพูดชัดๆสิจะเอาอะไร
จ่ายตังค์สิเฮ้ยจะเล่นเกม
เออก็แค่เนี้ยลงทะเบียน2 คนค่ะป้าเมา
ปุกกี้เองไม่เล่นเหรอ
เล่นดีเกิดมาก็ถือปืนออกมาเลย
เฮ้ยนั่นกาย
นี่ค่ะป้าเมา
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่ต้องบอกนะว่าใครจะเริ่มก่อน
ใช่ข้าเอง
เฮ้ยพูดแล้วยังจะหยิบอีกเหรอ
มีอะไรหรือจะจ่ายเอง
หยิบไปอะถูกแล้วเป็นคนจ่ายตังค์ต้องเริ่มคนแรก
นางหนูคนนี้มันหัวหมอดีจริงๆ
เริ่มเลยนะโหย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 
เฮ้ยไม่ใช่งานบวช ไม่พลาดแน่แมวน้ำสีเขียวขอโทษทีนะ
ว้ายตายแล้ว
ยิงไปไหนกันคะ
โอกาส3 ลูกเฮ้ยเด็กน้อยลูกเนี้ยไม่มีพลาด สีเขียวถือว่าเองมี skill หลบหลีกนะสีน้ำเงินบ้าง อุ้ยหลบเก่งทั้งคู่เลย
มันไม่ได้หลบ
เอ็งออน
ยังเหลือโอกาสอีกนัดนึง
นัดหนึ่งก็ไม่ได้นะจ๊ะลูกปิงปองต้องหล่น2 ลูกจ้ะ
ยิงเล่นไปก็แล้วกันเผื่อโดนสักลูกนึง
ได้
มองมันใกล้ๆดูซิจะพลาดไหม
เอ็งรอดูเลย
สักทีสิเฮ้ยรอนานแล้ว อุ้ยเขาให้ยิงลูกปิงปองเอ็งมายิงใส่หัวข้าทำไมเฮ้ยแกล้งกันหรือเปล่า
ไม่ กระสุนมันเบี้ยวเสียตังค์ทั้งทีขอสะใจหน่อยเว้ย
กระสุนยางนิ่มๆไม่เจ็บหรอก
แต่โดนเมื่อกี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะนิ่มมาก
มาปุกกี้บ้าง
เออให้เองก่อนเลย
ไม่โดนไม่โดน
โอ้ยใครมากระซิบข้างหลังเนี่ย หนูเสียสมาธิค่ะไปนั่งที่เดิมเลย
เชียร์ ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
โอ้ยแช่งหนูเหรอคะ
เชียร์เป็นคำเชียร์ของจากพ่อเมา
เสร็จปุกกี้แน่
ไม่โดน ไม่โดน
ทำไมเอ็งกลัวไม่มีเพื่อนเหรอ
เออดิ
ๆสีน้ำเงินหลบเก่งนักหรอเห็นยำโลบอก สบายสบาย
มีแววเจ๊ง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
บ่นอะไรยำโล ข้าแปรงฟันแล้ว
ปุกกี้สุดยอดมากเลยอะไม่เสียแรงที่ข้าสอน
อุ้ยโดนล้อแน่
เอ็งสอนตอนไหนฝีมือล้วนๆ
เมาเศร้าใจขาดทุนกระจุย
ปุกกี้กัน
อ๋อปืนดีนะข้าเก่งภาษาอังกฤษยามโลรู้หรือเปล่า
รู้ดิ
กันเองไงยังไงก็ได้สบายสบาย
นี่ไงเสียแรงที่นั่งด้านหน้าไม่มีประโยชน์เลยเอาปืนมา พวกเองดูให้ดีนะ
ต้องแช่งหนักๆโดนไม่โดน
โอ้ยจักรจี้เนี่ย
โอ้ยหนักกว่า
ไม่แกล้งกันแล้วนะคะเดี๋ยวเจอท่าไม้ตายอยากโดนไหมยับโล
เองสิ
เฮ้วันนี้จะยิงแล้วนะ
สักทีเถอะนางเป็ดมือปืนเป้าสะอาด
ไม่สะอาดหรอกวันนี้โทษทีเจ้าเขียว
ว้ายมีเพื่อนแล้วเว้ย
เฮ้ยพลาดไปได้ไงเหลืออีกสองนัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองนัดก็พลาดหมด
เงียบไปเลยเพื่อนเงียบไปเลย โมโหแล้วนะเจ้าเขียวหัวระเบิด
โอ้ย
แม่นมากนางเป็ดไม่เสียแรงที่สอน
อะไรเอวนิดแม่นโดยธรรมชาติ
เหลืออีกลูกหนึ่งไม่โดนไม่โดน
ไปอยู่กับเพื่อนเองเจ้าน้ำเงิน ฟิวโดนจนได้ค่ะ
โอ้ยได้กันบึ๊ด
แล้วเองอ่ะ
ยังจะถามอีกเหรอ
ไม่เจ๊งวันนี้จะไปเจ๊งวันไหน
โอ้ยรำคาญเว้ยหิวข้าวแล้วสวัสดีค่ะป้าเมา
โอ้ยรำคาญเหมือนกันอะปิดร้านทันปะ
ไม่ทันค่ะตัวนี้ก็แล้วกันนะไปอยู่กับเอว
อยู่กับพี่ปุกกี้นะพี่ปุกกี้ใจดี
เฮ้ยจะเต้นอะไรนักหนากลับบ้านได้แล้วลงหัวจอยลงหัวจอยเว้ยวันนี้เล่นเกมก็เจ๊ง
เพลงนี้คุ้นๆนะ
อย่าพูดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
กลับเถอะสวัสดีค่ะป้าเมา
เออไหว้พระเหอะ
ไหว้ป้าค่ะ
จะกวนอีกเหรอลงหัวจอย โอ้ยแม่นเกินแม่นจัดโอ้ยหมดไป 3,000 ได้มา300
โอ้ยจะพูดกับพวกมันยังไงดีเนี่ย อ๋อคิดออกแล้ว เฮ้ยพวกเรา
อ้วนตื่นอ้วนตื่นยำโลไม่ได้จริงๆด้วย
เพื่อนๆมีเรื่องอะไรจะบอก ไหนอะรางวัล
นั่นดิ
หรือว่าตามสเต็ปเดิม
เต็ปเติบอะไรของเอง ถ้าเราได้ตุ๊กตามาเยอะๆ คนขายเขาจะอยู่ได้เหรอ
สงสารว่างั้นเลยไม่ได้รางวัลมา
ยอมแพ้เหรอยำโล
ใช่เหรอ หรือว่ายิงปืนไม่โดน จริง
อย่าไปเชื่อมัน
นางเป็ด
ห้องข้าไม่มีจิ้งจกประทานโทษ
ยำโลอ่ะไม่ได้สงสารป้าเมาหรอกยิงพลาดหมดเลย
หมดกันเอาไว้เต็มที่เลย
เออนัดแรกนะมันยิงไปไหนก็ไม่รู้
มีหน้ามาบอกลูกปิงปองหลบเอง
หมดย่างต่อดิ
ลูกที่สองอะนะเขาบอกเขาจะแก้ตัว
นุ่นยิงห่างเป้าไปเป็นคืบ
ดีเหลืออีกลูกนึงนี่
ลูกที่สามหนักเลยเต็มกระบาลค่ะเนี่ยใช้ตามองหรือตาตุ่มก็ไม่รู้
จบยังมีลูกที่สี่ไหมกำลังเพลินเลย
พี่โมนี่หว่า
แล้วบอกสงสารป้าเมา พอใจพวกเองยัง คนยิงไม่โดน
เอ้าหงุดหงิดอะไรอ่ะ
พวกเรายังไม่ได้ว่าสักคำเลย มีแต่นางเป็ดนั่นแหละแซวเพื่อนแซวเพื่อนแซวเพื่อน
อยู่คนเดียวไปเลยนางเป็ด เข้ามุมไปเลย
ได้เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเครื่องโกรธ
เฮ้ยยังไม่สำนึก ปล่อยให้มันอยู่คนเดียวไปเลยพวกเรากลับ ไป
ไอ้ยะเราผิดเหรอใช่ไหม ขนาดเองยังไม่พูดกับข้า ข้าขอโทษดีกันนะ